สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Anime Ranger X Anime Vanguard Allied Crossover Blox Fruits บริการรวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน 100%และยังมีสินค้า map อื่นอีกเพียบ หากสนใจกดเข้าลิงก์ใต้ description ได้เลย ในคลิปนี้ผมมาสอนวิธีการจัดทีมลงบอสโบลอสที่ใช้เวลาเพียงแค่1นาทีครึ่งเท่านั้น จะเป็นไง ไปดู โอเคครับผมก็มาวันนี้เนี่ยผมก็มาจัดทีมนะครับลง Swarm Event อันนี้เนี่ยผมก็คือลงบอสโบลอสนั่นเองนะครับซึ่งใช้เวลาเพียงแค่1นาทีครึ่งเท่านั้นเองนะครับโอเค ก็เรามาดู line up ของเราก่อนเลยนะครับ ก็จะมีนารุโตะนะครับร่าง rare นะ มีอาคุมะหรือว่าเดียโบไหมเดียโบน่าจะใช่นะจำไม่แน่ใจนะครับต่อไปก็เป็นโอเมก้าดากอนลอดนะครับ ต่อไปก็เป็นลิงโกคูลิงนั่นแหละครับ ต่อไปก็ Skeleton Knight แล้วก็กีฟิตนี่ครับร่างขาวนั่นเองนี่ครับผมก็คือร่าง buff นั่นแหละครับมาก็เรามาดูที่ stat ต่างๆนะครับของทุกตัวเลยนะโอเคครับก็ทุกตัวเนี่ยผมจะให้จัดเต็มที่อุ๊ยนารูโตะ <laughs> ยังไม่เต็มนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปจัดนารูโตะให้เต็มไปเลยแล้วกันยกเว้นระยะนี่ครับจริงอันนี้ไม่จำเป็นนะครับนารูโตะผมแนะนำเอาแค่ตีไวกับวิ่งไวพอแล้วนะครับผมอันนี้คือผมของเหลือนะครับ <laughs> ของเหลือคือโบลอนเนี่ยเขาแจก stat booster เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ วันนี้ละกันนะครับและที่เหลือเนี่ย O บวกหมดเลยนะตัวอื่นเนี่ยผมเล่นเป็น O บวกหมดเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าไม่ O บวกเนี่ยก็อาจจะช้าลงนะครับคือความเร็วในการจบเกมเนี่ยมันอาจจะช้าลงนะครับประมาณนั้นนะ ซึ่งเจ้านารูโตะผมเนี่ย stat trait ของเขาเนี่ยจะเป็น Duplicator นะครับซึ่ง trait นี้น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วเพราะว่าเจ้าตัวนารูโตะเนี่ยเป็นตัวชนนะครับซึ่งยิ่งเราปล่อยตัวเขาออกมาได้เยอะมากเท่าไหร่หรือมาไวเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งดีนะครับ ต่อมาก็เจ้าตัวนี้พระเอกของเราเลยคือไม่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยไม่จบภายใน1นาทีครึ่งแน่นอนนะครับคือถ้าเกิดว่าทุกคนถามผมเนี่ยว่าที่เราจบ1นาทีครึ่งไวเพราะอะไรเนี่ยมันเพราะตัวนี้เลยนะและผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเพราะอะไรเนี่ยครับ <laughs> ทำไมมันถึงทำ damage ได้เยอะมากมายขนาดนั้นนะครับคือตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยทำ damage แบบเป็น billion เลยนะตาหนึ่งอะซึ่งผมอ่าน passive ของเขามาแล้วคือผมก็งงว่าทำไมมันถึงตีบอสได้แรงขนาดนั้นมันอาจจะชนะธาตุหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็อาจจะชนะธาตุก็ได้นะเพราะว่า damage หลักอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นเจ้าตัวลิงนะครับ คือธาตุมันธาตุอะไรเนี่ย demonic นะครับคิดว่าน่าจะใช่นะครับอาจจะพอชนะธาตุด้วยนะครับแต่ passive ของเขาเนี่ยหวังว่าไม่ได้ <laughs> เฉยๆนะครับผมว่าเฉยๆเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเจ้าตัวอาคุมะเนี่ยหลบนะครับจะการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ย damage จะเพิ่ม 100% นะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยตีเบาลงนะครับ 10% เป็นเวลา 15 วินะครับและอีก skill หนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในระยะของอาคุมะเนี่ยศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะลบ 10% Defense และลบ 10% Movement Speed นะครับก็คือเดินช้าลงแล้วก็เกราะลดลงนะครับประมาณนั้นคือ passive เนี่ยก็มีแค่หลบและตีแรงนะครับแค่นั้นเลยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันแรงได้ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> แค่1เพิ่มมา 100% เนี่ยโอเคต่อไปนะครับก็มาดูที่ trait ของ Omega Dragon Lord ละกัน ก็คือโซเอนนะครับ อย่างที่ทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้วนะครับโซเอน กิฟีดก็จริงอันนี้ตัวอะไรก็ได้นะจริงกิฟีดเนี่ย trait อะไรก็ได้นะครับไม่ล็อกนะครับ ก็คือใช้อะไรก็ได้เลย เพราะว่าเราใช้แค่ passive ของเขานะครับที่เป็นการ buff เพื่อนร่วมทีมนะครับ ต่อไปก็เป็น Skeleton Knight นะครับ ก็เป็น trait ของโซเอนนะครับ จะได้ damage ที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ลิงก็ duplicate นะครับ คือ duplicate นี่ดีสุดนะครับสำหรับลิงตัวนี้ เพราะว่าการโจมตีแรกของเขาเนี่ยมันคูณ 500%เนี่ยนั่นแหละครับ มันเลยทำให้เวลาเราปล่อยมา 2 ตัวเนี่ย เวลามันตีรอบแรก 500 กับอีก 500 ถ้าว่ามันตีได้ 2 รอบครับ แล้วก็ตี 500%เนี่ย2รอบ คือถ้าเกิดว่ามีตัวเดียวเนี่ยมันอาจจะแรงก็จริง แต่ว่ามันได้ทีเดียวครับผมประมาณนั้นนะก็เลยเรามาดูที่เกียร์กันบ้างนะครับ เริ่มจากนารูโตะกันเลยก็ได้นะครับ ซึ่งนารูโตะเนี่ยผมจะยัดเป็นหลบหมดเลยนะ เนี่ยขอหลบ flipper รองเท้าหลบนะครับ มี evade หมดเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้ ตัวนารูโตะเนี่ยยืนนานมากๆนะครับ เป็นตัวชนที่ยืนนานมากเลย เลือดเขาแค่ 95 เนี่ย แต่ว่ายืนนานมากเลยครับ แล้วก็ Skeleton Knight เนี่ยจะ buff นารูโตะให้แบบ damage เนี่ยเป็นแสนทำให้เขาตียืนตีฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ต่อไปก็ อาคุมะนะครับผมมาดูที่ เกียร์ของเขานะครับ ซึ่งเกียร์เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ Soul of Fire นะครับผมเห็นหลายช่องเนี่ยทั้งฝรั่งทั้งคนไทยเนี่ยใช้ Soul of Fire กันนะครับสำหรับเจ้าตัวอาคุมะเนี่ย ซึ่งผมไม่มีเอาง่ายๆเลยคือผมไม่มีแต่ว่าผมใช้อย่างอื่นเนี่ยผมคิดว่า soul เนี่ยมันไม่ได้ล็อกขนาดนั้นนะครับคือมันไม่ได้แบบจำเป็นต้องมีถึงจะชนะภายใน1นาทีครึ่งอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมก็ใช้เป็น Soul of Prejudice <laughs> The Soul of Prejudice ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยครับก็คือมันจะทำ damage เพิ่มขึ้น 100% ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุชนะทางนะครับแต่ว่าก็ลด 99% ถ้าเกิดแพ้ทางนั่นเองนะครับซึ่งผมเดาว่าตัวนี้มันชนะทางก็เลยลองเอาไปใช้ดู ซึ่งสรุปแล้วมัน work นะครับก็เดี๋ยวผมอาจจะลองให้ดูหลายๆ soul ด้วยว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ soul อื่นเนี่ยนอกจากไอ soul เนี้ยมันจะทำให้ จบเกมไวเท่าเดิมหรือเปล่านะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะใส่เป็นเกียร์ลด cooldown นะครับผมattack cooldown เนี่ยทำให้แบบมันตีไวๆนะครับนี่ให้มันตีไวๆนะครับส่วนรองเท้าเนี่ยก็ใส่เป็น Flipper ไปนะครับเพราะว่ามันไม่มีอื่นแล้ว แล้วก็Winged Valkyrie อันนี้ก็จะได้หลบมาแล้วก็จะได้ลด ability cooldown ด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือหมวกนะครับก็เป็น goggle ไปก็ได้พวก ability cooldown ability damage นะครับประมาณนั้นโอเคต่อไปก็ Omega Lord นะครับOmega Lord เนี่ยเอาจริงมันไม่ fix เลยนะ ส่วนใหญ่คือตัวเนี้ยผมว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ passive เขาในการ buff นะครับก็แนะนำเป็นตีไวนั่นแหละ Attack Cooldown นะครับเพราะว่ายิ่งเขาตีไวเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ passive เขาเนี่ยมาไวยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ability cooldown อันนี้ก็ใส่อะไรไปก็ได้นะครับจริงๆนะ soul เนี่ยไม่ได้ล็อกเลยนะผมก็ใส่เป็น Trident Flipper Flamingo แล้วก็ Goggle นะครับซึ่งใครที่ถามเนี่ยว่าพี่ผมใช้เกียร์อื่นนู้นเกียร์นู้นได้ไหมเกียร์นี้ได้ไหมหรือว่าโซนนู้นได้ไหมอ่ะคือผมแนะนำนะครับลองเลยนะครับคือมันไม่เสียหายหรอกเล่นตาหนึ่งมันก็ไม่ได้นานหรอกครับ <laughs> เอาไปลองเลยนะครับเผื่อมัน work เราก็เอามาแชร์กันได้นะครับประมาณนั้นนะ ซึ่งโอเคต่อไปก็เป็น ตัวลิงนะครับลิงซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับเน้นตีไวนะครับก็จะใส่เป็น Trident เหมือนกัน แล้วก็ Flipper Phoenix Cloak อันนี้ใส่อะไรก็ได้นะจริงๆผมเอา Phoenix Cloak มาใส่เพราะว่าไม่มีเกียร์ให้มาแล้ว <laughs> ส่วนหมวกนี้ก็เป็น Goggle เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันจะได้ ability damage นะ โอเค แล้วก็ Soul เนี่ยผมก็ใช้เป็น The Soul of Chance ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะตี ability แรงขึ้นนะครับแต่ว่าจริงก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นใช้อะไรก็ใช้ไปนะครับเพราะว่าหลักแล้วเนี่ยเราใช้ damage ของอาคุมะอยู่แล้วนะครับต่อไปก็เป็น Skeleton Knight อันนี้จำเป็นมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับคือเป็นตัว buff นะครับที่จะทำให้ตัวกีกี้ระดับกากแค่ไหนก็ตีแรงเป็นแสนได้นะครับซึ่งบอกเลยว่าโกมากนะครับสำหรับตัวนี้มาดูที่เกียร์หน่อยแล้วกันนะครับก็อันนี้จริงไม่ fix นะครับผมเพราะว่าเราก็ใช้ passive เขาเช่นเคยนะครับเหมือนเดิมนะ ซึ่งก็ใส่เป็น Trident Flipper Phoenix Cloak Goggle ส่วน Soul เนี่ยที่ผมเอา The Soul of Lich มาเพราะว่าตัวเนี่ยมันแพงนะครับผมตัวมันแพงเลยแหละนะครับก็เลยใส่เป็น Soul ลดราคานะครับแล้วก็มันจะได้เยน generation เพิ่มขึ้นด้วยนะครับซึ่งอันนี้ดีนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยควรจะมี Soul เนี้ยติดตัวสักตัวหนึ่งในทีมนะครับสักตัวหนึ่งขอแค่มีนะครับเพราะว่ามันทำให้ตังค์เนี่ยมันผลิตไวขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับตัวสุดท้ายและสำหรับกีฟีดร่าง buff นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะได้ใช้ยาวๆอยู่นะคือทำเนี่ยคุ้มนะครับคือมันอาจจะทำยากนิดนึงนะสำหรับกีฟีดแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ทำแล้วคุ้มแน่นอนนะครับน่าจะได้เล่นได้หลายอัปเดตอยู่แหละนี่ครับอ่ะ ซึ่งก็มาดูที่เกียร์ของเขานะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่ fix เลยนะใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับใส่ให้มันแบบมีเกียร์ใส่ไปเฉยๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มาเน้น damage จากตัวนี้อยู่แล้วนะครับเน้น passive ของเขานะครับซึ่ง Soul เนี่ยผมก็ใส่เป็น Soul ที่มันเพิ่ม drop rate นะครับซึ่งก็ทำให้โอกาสได้ของเนี่ยเยอะยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็จริงก็ใส่ไปนะครับ คือมันไม่ได้จำเป็นเลยอะเกียร์จริงตัวนี้ไม่เป็นต้องใส่เกียร์ก็ได้แต่ก็ใส่ไปเถอะครับใส่อะไรก็ได้นะครับ จริงนะครับขอแค่เราใช้ passive ของเขาแค่นั้นเองแล้วก็มาดูอย่างสุดท้ายนะครับที่เหลืออีก2อย่างก็ Curse กับ Evolve Tear แล้วกันผมพูดคร่าวๆเลยแล้วกันไอตัว Leaf Ninja เนี่ยเป็น Ultra นะครับให้มันออกไวๆนะครับและที่เหลือเนี่ยก็ Hyper ไปหมดเลยนะครับเพราะว่ามันโซวาเอ็นกับ Duplicator อยู่แล้วก็ Hyper ไปให้หมดเลยมันจะได้ถูกๆด้วยนะครับเราได้เอาตังค์ส่วนนั้นไปอัพตัวให้มันจบนะครับ ต่อมา Curse นะครับซึ่งมาที่ Leaf Ninja นะครับอันนี้ผมแนะนำเป็นวิ่งนะครับวิ่งเอาจริงถ้าวิ่งกับตีไวเนี่ยน่าจะคุ้มค่านะครับแต่ว่าอันนี้ผมเน้นวิ่งเฉยๆเอาจริงมันก็คือ stat สวยก็เอามาเล่นได้เลยนะครับ ส่วน ตัวมาอาคุมะอันนี้เน้นตีไวนะครับตีไวคือที่เหลือเนี่ยก็อะไรก็ได้นะครับแต่ขอตีไวไว้นั่นเองเนี่ย นะครับ ต่อไปก็ลิงนะครับผมก็ตีไวเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นของแถมมาแล้วกันนะครับ ability damage ต่อไปก็ Skeleton Knight นะครับอันนี้ก็ อันนี้ผมเน้นระยะนะครับเพราะว่ามันมีระยะของมันใช่ไหมสำหรับ Skeleton Knight กับ passive ของเขาที่ว่าเพื่อนที่อยู่ในระยะเนี่ยจะได้ damage เพิ่มนะซึ่งผมก็เลยเน้นระยะไปให้มันแบบ buff ได้ทั่วถึงนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งอีก2ตัวก็เหมือนกันเลยเนี่ยกีบีผมเน้นระยะให้มัน buff ได้ทั่วถึงแล้วก็โอเมก้าหลอดเนี่ยผมก็เน้นระยะให้มัน buff ได้ทั่วถึงเช่นกันนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับสำหรับระยะนะก็ทำให้มันตีได้ไกลขึ้นด้วยแหละนะครับแต่คือหลักๆผมก็คือให้มัน buff ได้ทั่วถึงนะครับประมาณนั้นนะ โอเค ก็ line up ก็มีประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็แนะนำว่าตัวทุกตัวเนี่ยควรจะเวล100ให้หมดนะครับยกเว้นนารูโตะนะครับนารูโตะเนี่ยไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเวล100นะครับไม่จำเป็นเลยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเน้นปล่อยมาตายอยู่แล้วนะครับเน้นปล่อยมายืนอยู่แล้วไม่ได้จำเป็นต้อง damage แรงหรือว่าเลือดเยอะนะครับเพราะว่ามันสุดก็แค่แบบเนี่ย95 damage 80เนี่ยมันแค่นี้อยู่แล้วนะครับโอเคไปก็เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าผลงานของเขานี่จะเป็นยังไงนะครับไปโอเคผมก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่า auto upgrade เนี่ยผมปรับเป็นอะไรบ้างนะครับตัวนี้ผมปรับ auto upgrade นะครับก็คืออาคุมะนะครับอันนี้เราปรับเป็นลำดับ1เลยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Primal Fusion นะครับหรือว่าลิงของเรานะครับก็อัพแค่2ตัวนี้พอแล้วนะครับผมพอเลยนะครับแค่2ตัวนี้เท่านั้นนะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูผลงานของเขานะครับว่า เราจบได้1นาทีครึ่งจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า1นาทีครึ่งเนี้ยบวกลบนะครับผมอาจจะ1นาที40วิหรือบางทีโชคดีหน่อยก็1นาที20วิ1นาที10วิหรือบางทีโชคร้ายอาจจะมีเหลื่อมๆไป2นาที แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ2นาทีนะครับอ่ะเรามาดูว่า เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะจบไว1นาทีครึ่งจริงหรือเปล่า นะ โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนี้ครับนี่ยืนตีอย่างนี้นะครับอันนี้คือไฮไลท์ของเรานะครับดู damage การโจมตีเขาสิ 950,000โอ้โหนี่คือตีธรรมดาเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวเนี่ยทุกคนจะสังเกตนะครับว่าโบลอสเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะลดช้านะครับ แต่เดี๋ยวสักพักเนี่ยอยู่ๆเลือดมันก็หายแบบพุ่งๆอ่ะทุกคนรอดูนะครับคือผมงงมากเลยว่ามันหายเพราะอะไรอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ คือถ้าเกิดว่าถามว่าทำไม <laughs> มันไวครับพี่มันเก่งตรงไหนครับพี่ตัวนี้ผมก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันแต่คือเลือดมันหายอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ ดูนะ 2B นะครับตอนนี้ก็ 2B เอ้ยเนี่ยเห็นไหมอยู่หายไป300ล้านเมื่อกี้เห็นปะ จาก 2B เหลือ 1.7B อ่ะเดี๋ยวรอดูอีกนะครับ 1.7B นะอ้าวเนี่ย 1.7B เหลือ 1.1B เห็นปะ มันหายไป600 million อ่ะ ผมงงมากเห็นไหมทุกคนดู <laughs> damage ของอาคุมะที่ทำไปดิ 1B กว่าแล้วนะ คือผมงงมากเลยว่า <laughs> มันหายไปไหนคือใครที่รู้เนี่ยอธิบายผมได้นะผมก็ไม่เนี่ย จาก 1B ครับเห็นไหมตะกี้นี่จบที่1นาที52วิเห็นไหมทุกคนก็มันจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับระหว่าง1นาทีครึ่งนะซึ่งทุกคนน่าจะเห็นนะครับตะกี้เลื่อนมาจาก 1B แล้วมันตายเลยอ่ะคือผม <laughs> ผมอธิบายไม่ได้เหมือนกันทุกคนว่าทำไมมันถึงตาย โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมลองถอดโซและลองไปเล่นกันดูว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีโซเนี่ยมันจะเล่นได้ไหม อันนี้ผมสงสัยเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็สงสัยนะครับมาเราไปดูนะครับตาสุดท้ายลองดูว่าถ้าเกิดว่าไม่มีโซเนี่ยมันจะยังเก่งอยู่ไหมนะครับ เราเป็นข้อพิสูจน์เลยนะครับว่าเจ้าตัวอาคุมะเนี่ย คือมันจะเป็นต้องมีโซด้วยหรือเปล่านะครับ รอดูนะครับ มาแล้วครับมาเลย มาแล้ว 2 4แล้ว2 3ครับมาตรงนี้ เหลือ2ครับมาครับ อุ้ยเหลือ 1.5 แล้ว เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันช้าลงนะคิดว่าโซน่าจะมีผลอยู่นะครับ 600M อีกทีนึง ตายแน่ เรียบร้อยนะครับผมเอ้า <laughs> 1 นาที 50 วิเหมือนเดิมนี่ครับ โอเคผมคิดว่าโซเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงขนาดนั้นนะครับสำหรับโซนะ ซึ่งคือไม่มีโซเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับว่าโซเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นโดยซ้ำนะเอาจริงๆแล้วนะ ก็ประมาณนี้ ละกันนะครับสำหรับทีมที่เอามาลงนะครับภายใน1นาทีครึ่งถึง2นาที1นาทีครึ่งถึง2นาทีเพราะว่าตะกี้มันเหลื่อมๆกันอยู่ประมาณ1นาที50วินะครับเฉลี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามี Soul of Fire ที่มันแบบ ทำให้ตีไวขึ้นเนี่ยผมว่าน่าจะเร็วกว่านี้นะครับน่าจะได้1นาทีครึ่งจริงๆเผลอๆน้อยกว่าด้วยโอเคครับผมก็วันนี้ละกันเนี่ยผมใครที่ชอบกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเนี่ยผมสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะแล้วก็ตอนนี้ผมมี Discord Community ช่องผมเนี่ยผมสามารถเข้ามาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้เนี่ยผมแล้วก็ใครที่ อยากเอาตัวอะไรมาให้ผมรีวิวเนี่ยเวลาอัปเดตใหม่เกมนู้นเกมนี้เกมนั้นสามารถทักส่วนตัวใน Discord ผมมาได้เลยนะครับผมทักมาเลยนะครับผมพร้อมที่จะเอามารีวิวให้นะครับผมจะได้คอนเทนต์ที่มันไวด้วยนะครับให้ทุกคนคนอื่นได้เห็นว่าแต่ละตัวที่อัปเดตมาเนี่ยตัวไหนเก่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้ทันช่องอื่นๆด้วยนะครับผม โอเคก็วันนี้ละกันเนี่ยครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มาท่อนเด็ด <coughs>
เฟียแล้วเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันได้คิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด